จะวิ่งหนีปัญหา ยิ่งเรามีปัญหามากเท่าไหร่เรายิ่งเข้ามาเข้าเฝ้าพระเจ้า ยิ่งเข้ามาหาพระเจ้าร้องทูลกับพระเจ้า
อาเมน
เราเราจะร้องไห้เราจะเจ็บปวดเราจะเสียใจเราปล่อยกับพระเจ้าเต็มที่เลย พระเจ้าเท่านั้นค่ะที่ช่วยเราได้ เราก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณพระเจ้า
คือ เพราะว่าปัญหาอุปสรรคเนี่ยทำให้เราท้อแท้ใช่ไหมคะทำให้เราเจ็บปวดทำให้เราเสียใจอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราร้องไห้ทำให้เราทนทุกข์อ่ะ แล้วใครจะช่วยเราได้อะถ้าเราไม่พึ่งพาพระเจ้า ก็ขอบคุณพระองค์ให้เราพึ่งพาพระเจ้าด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ค่ะอาเมน
พระเจ้าอวยพรค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ เอสราค่ะ
ค่ะสวัสดีอาจารย์แล้วก็พี่น้องทุกคนในในเช้าวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ได้ได้อ่านได้ได้รับฟังพระธรรมซึ่งก็ตรงกับชื่อของหนูด้วย
ค่ะ
แล้วมันก็เป็นเป็นพระธรรมที่หนูได้อ่านจนจบในตอนที่ที่เฝ้าเดี่ยวอดอาหารค่ะ ในวันที่สองหนูก็อ่านพระธรรมเอสราจนจนจบรวมรวมถึงวิวรณ์เนี่ยอ่านจนจบในระยะเวลาสองชั่วโมงวันนี้ก็ก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ที่อาจารย์นำนำพระคำในเอสรามามาให้เราได้เรียนรู้ในวันนี้ ก็คือสิ่งหนึ่งคือถ้าหากว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในขณะที่เรากำลังอยู่ในการที่จะสร้างพระวิหารของพระเจ้าก็คือในเรื่องราวของคริสตจักรแล้วก็สิ่งต่างๆแล้วก็ความเชื่อของเราถ้ามีใครแบบมาโจมตีมาอะไรเนี่ยก็ให้เราแบบมีความคิดที่แบบที่ที่แน่วแน่ค่ะยึดยึดมั่นต่อพระเจ้าแล้วก็ไม่ไม่โอนเอ็นไปต่อเขาถ้าว่าเขาที่จะทำให้ความเชื่อของเรามันมันพังลงหรือลดลงอะไรเนี่ยเราก็เราก็ให้ยึดพระเจ้าค่ะยึดพระเจ้าเป็นหลักค่ะค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
อืม อาเมน ค่ะ เชิญค่ะ ท่านต่อไปค่ะ ขอบคุณพระเจ้า เชิญค่ะคุณตุ๊กค่ะ
ค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่น้อง
ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าในการที่เราเดินติดตามกับพระเจ้าไป แน่นอนเราจะต้องเจอกับสิ่งยั่วยุ หรือว่าการแบบกับคนรอบข้างอะที่จะต้องมาแบบขัดขวางว่าเหมือนเราทำไปทำไมทำเหมือนเออเพื่ออะไรเปล่าประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะต้องมีคำเหล่านี้ที่เราจะต้องเจอแต่เมื่อ
อืม
คือเราให้เราตั้งมั่นอยู่ในในพระเจ้าที่เราจะตั้งตรงอยู่กับพระเจ้าที่เราจะรู้ว่าเรามาด้วยแผนการของพระเจ้าไม่ใช่มาด้วยแผนการของมนุษย์ที่มาพูดอยู่รอบๆเราแต่ให้เรามองที่พระเจ้าแล้วก็พึ่งพาพระเจ้าอย่างอย่างมั่นคงก็เชื่อไว้วางใจพระเจ้าอย่างแท้จริง
อาเมน
ก็คือเมื่อไหร่ที่เราอ่อนแอเราก็รู้ว่าเมื่อเราร้องทูลกับพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าฤทธิ์เดชของพระเจ้าก็จะเกิดขึ้นที่นั่นผ่านชีวิตของเราก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
อาเมน ค่ะ เชิญท่านต่อไปค่ะ
ค่ะ
อาเมน
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะอาจารย์
เชิญค่ะคุณศรีค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็จะเป็นข้อสามอะค่ะ ที่เซรุบาเบลไม่ ไม่อนุญาตให้ เอ่อ ที่เขาเข้ามาในการร่วมสร้างพระวิหารด้วย เพราะว่าในพระคัมภีร์ก็บอกว่าอย่าเข้าส่วนกับ กับผู้ที่ไม่เชื่อค่ะ
อืม
ก็คือ ตรงนี้ที่บอก บอกไม่เข้าส่วนนี่ก็คือ การที่เราคบกับคนที่ไม่เชื่อเราคบได้แต่ว่าเราอะไม่ ไม่ไปคล้อยตามอะไรเขาอะค่ะ คือเราต้องมีจุด จุดยืนในตัวเราว่าเราเป็นผู้เชื่อพระเจ้า เราเป็น เราเป็นคนของพระเจ้า เราไม่ไปทำอะไรเหมือนอย่างที่พวกเขาทำ หรือว่า เอ่อ ถ้าเขาจะมามีส่วนกับเรา เขาก็ต้องเชื่อกับเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่า แต่ว่าให้เขาบอก อ้าว คนละครึ่ง ของเขาครึ่งนึง ของเราครึ่งนึง อะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบ เราอยาก เขาอยากจะให้เราไปทำแบบเขาครึ่งนึงด้วย หรือว่าเขาอยาก อยากมาทำกับเราแบบครึ่งนึงด้วยเงี้ย ไม่ได้ เราต้องแยกออกมาเลยว่า เรา เราไม่เข้าส่วนในแบบนั้น
อืม
เอเมนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ เชิญค่ะ ท่านต่อไปค่ะ เชิญค่ะ ขอให้ค่ะ
ค่ะ ได้คำว่า เมื่อเรามีพระวิญญาณของพระเจ้า แล้วเราสนิทสนมในรักกับพระองค์ เราจะมีวิญญาณแห่งการวินิจฉัยได้ แล้วก็จะรู้ว่า คนนี้มาแบบเสแสร้ง คนนี้มาแบบลักษณะการที่ใช้ถ้อยคำแบบลื่นหูนะ แต่ว่าไม่ได้มาจากพระเจ้า
อืม
คือในภาพบริบทคนไม่เชื่อด้วย แต่ในคนที่เชื่อนี่แหละ แยกแยะยากมาก เพราะว่าบางทีเข้ามาในลักษณะของการเคยเจอคนที่แบบว่าพูดดีมาก แล้วก็พูดแล้วก็โน้มน้าวเราจะชักชวนเราไปทำสิ่งที่เราที่ไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้า เราก็หึอะไรนะ เดี๋ยวขออธิษฐานใคร่ครวญ แต่เมื่อปุ๊บแล้วเราก็ปฏิเสธเขาไปใช่ไหม เขาก็รู้สึกโกรธเราเลยที่เราปฏิเสธไม่เข้าข้างเขา อ่า ปฏิเสธเขา แต่ว่ามันทำให้เรารู้ว่า ให้เราใกล้ชิดกับพระเจ้ารักกับพระเจ้ามากๆเถอะ เดี๋ยวพระเจ้าจะเปิดเผยและสำแดงกับเรา
อาเมน
ว่าคนที่เข้ามาใกล้ชีวิตของเรานะ เข้ามาแบบผลประโยชน์เสแสร้ง แกล้งทำ เพื่อจะให้เราหลงไปกับเขาไหม เพื่อจะให้หยุดยั้งเราไม่ให้ทำตามแผนการของพระเจ้าไหม ไม่ไม่ไม่ต้องคิดถึงบาเบลอ่ะ ไม่ต้องคิดถึงอ่ะสันบาลัตที่ที่พูดไปนี้นะคะไม่ต้องคิดถึงเลยแค่คนข้างๆบ้านเรา เรากำลังจะนมัสการ เอ้ยวันนี้ไปตลาดไหม วันนี้ไปนู่นไหมเนี่ยแป๊บนึงไปนาไปด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย คือ ศัตรูมันพยายามใส่แบบเหล่านี้แหละมาบางครั้งพระเจ้าให้เราทำอย่างหนึ่งแต่เมื่อคนอื่นลบเล้าเราเราไปทำอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ก็ถือว่า เราเราศัตรูเนี่ย ศัตรูนี้มันมันได้ละมันเขาเรียกว่าอะไรนะ มัน มันมีชัยชนะระดับหนึ่งนะนะกับเราเพราะว่าเราเลือกและตัดสินใจที่ จะทำตาม เสียงนั้น ก็ขอพระเจ้าให้ชีวิตของเราได้ลงลึกในความสัมพันธ์ แล้วในความสัมพันธ์นี้พระเจ้าจะให้เราวินิจฉัยหนึ่ง ให้เราวินิจฉัยว่าสิ่งนั้นมาจากพระเจ้าไหม
อาเมน
สองจะให้เราตัดสินใจเลือกความรักของพระเจ้าเนี่ยอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าจะทำให้เราเลือกอย่างถูกต้องได้ นะคะสามทำให้เราพ้นจากศัตรูพ้นจากแผนการกับดักของศัตรู นะคะใครที่มาแบบเสแสร้งใครที่มาแบบแกล้งทำใครที่มาแบบ คือบางที วิญญาณที่อยู่ในตัวเขาอ่ะเขาไม่รู้หรอกเขาไม่รู้นะคะว่า เขาทำกับเราบางทีใจของเขาอาจจะหวังดีแต่ว่าสิ่งสิ่งที่เขาทำนั้นอ่ะมันไม่ได้ตรงตามน้ำพระทัยของพระเจ้า นะคะเราก็จะต้องเลือกว่าพระเจ้าลูกควรจะทำยังไง พระเจ้าก็ในความรักของพระเจ้าพระเจ้าจะบอกเราแล้วก็จะให้เราน่ะจะไม่ตกกับดักของศัตรูได้นะขอพระเจ้าช่วยเรานะคะ สิ่งแรกที่เราจะได้รับเมื่อเราอยู่ในอยู่ในพระวิญญาณแห่งความรักของพระเจ้า นะคะ คือนี่แหละประการแรกก็คือชีวิตของเราจะมีการวินิจฉัยอย่างถูกต้องว่ามาจากพระเจ้าหรือใช่หรือไม่ ค่ะ การที่สองคือเมื่อเรามีพระวิญญาณแห่งความรักของพระเจ้าเราก็จะมีการเลือกและตัดสินใจอย่างถูกต้องนะคะประการที่สามคือ เราจะไม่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 ติดกับดักของศัตรูนะคะไม่ติดกับดักของศัตรูแล้วเราก็จะสามารถเดินไปในน้ำพระทัยของพระเจ้าและก็สามารถทำให้สำเร็จได้นะคะเหมือนเหมือนเอสรานะคะทำให้สำเร็จได้ตามพระประสงค์ของพระเจ้าค่ะได้สามข้อค่ะขอบคุณค่ะ
อาเมนขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเมื่อเราทั้งหลายดำเนินไปกับพระเจ้าเพราะวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ให้เรา ดำเนินไปก็จะเปิดเผยให้เราได้เข้าใจในความรักความสัมพันธ์ที่เราลงลึกกับพระเจ้า ถ้าเราไม่แน่ใจพี่น้อง ให้เราส่งเสียงให้กับทีมอธิษฐานวิงวอนฟังเสียงร่วมกันสิ พระเจ้าให้เราทำสิ่งนี้ไหมพระเจ้าให้เราทำสิ่งนั้นไหม เป็นการที่ เราเองจะฟังและพึ่งพระเจ้า เรามีโอกาสที่จะเหมือนกับนำเรื่องเหล่านั้นมาปรึกษามาคุยกันมาปรึกษาหารือกับผู้เชื่อ กับคริสตจักร นะกับทีมผู้นำของคริสตจักร แล้วก็ทีมนักอธิษฐานวิงวอนของคริสตจักรว่าเราควรจะทำสิ่งนี้ไหม เอ๊ะนี่มาจากพระเจ้าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีโอกาสที่จะนำมาให้อธิษฐานแล้วก็ นำมาคุยกันนำมาอภิปรายกันให้มันตกผลึก ถ้าเป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจใหญ่ๆนะคะอย่าให้เราผีผลาม พอเวลานั้น การฟังเสียงของพระเจ้าเราเองฟัง คนเดียว อาจจะมีการผิดพลาดเพราะว่าเราอาจจะตามใจเนื้อหนังตามใจเราเองนะคะ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าให้เรา ได้เข้าใจได้พี่น้องบางทีก็ เสียงที่มาถึงเราเนี่ย หนึ่งเป็นเสียงของพระเจ้าสองเสียงที่มาจากตัวเราเอง สามเป็นเสียงที่ ถูกหลอกล่อที่มาจากมารซาตานเสียงเหล่านี้ ก็ บางทีก็พยายามจะหยอดมาให้เรานะคะ เสียงที่มาจากกิจการของ มารซาตานวิญญาณชั่วที่พยายามที่จะ ให้เราหลงกลเล่ห์กลของมัน ที่มาถึงเรา มันจะบิดเบือนความจริงบิดเบือน พระคำของพระเจ้าบิดเบือนถ้อยคำที่พระเจ้าให้กับเรา แม้ว่าเล็กน้อยเนี่ยพี่น้อง เราเราบางทีเราไม่ได้ไหวตัวหรือว่าเราเผลอ อาจจะเล่นงานกับเราว่าเอ๊ะเล่นงานเราได้เพราะฉะนั้นพี่น้องเมื่อเรา มีโอกาสได้นำมาอธิษฐาน นำมา อยู่ด้วยกันกับพี่น้องกับคริสตจักรพระเจ้าจะช่วยเรานะคะ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้านำเราค่ะ เชิญท่านต่อไปค่ะมีอีกไหมคะ เชิญค่ะ ป้าน้อยค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะค่ะ
พระเจ้าให้เรามาหาพระเจ้าด้วยความบริสุทธิ์ใจเชื่อมั่นในพระเจ้า ไม่ใช่มาแบบแอบแฝงหวังผลประโยชน์ อยากได้อยากดีอยาก
อืม
อยากหมดที่อยากได้เงินอยากรวยอยากอะไร
อืมใช่
ทีนี้ถึงมาหาถึงมาหาพระเจ้า อันนี้ไม่ใช่พระเจ้าจะไม่อนุญาตให้เราเข้ามา
ใช่
จะขอสร้างเพื่อผลประโยชน์จะมาขอ ถึงจะให้ อะไรประมาณนี้ จะมาขอสร้างวิหารด้วยจะมา
ค่ะ
อะไรด้วยอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
พระเจ้าก็ไม่อนุญาตแล้วก็ให้เรามาด้วยความบริสุทธิ์ใจเชื่อ เชื่อพระเจ้า ให้มาตามหาความรักของพระเจ้าโดยไม่มีการแอบแฝง
อาเมน
ผลประโยชน์ ความโลภความอะไรนี้นะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
อาเมน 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 ค่ะ ขอบคุณพระเจ้า ค่ะ เชิญค่ะ ท่านอื่นค่ะ เอากระแตเปิดไมค์เหรอคะ กระแตเชิญค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าเนาะเมื่อเรา รู้จักพระเจ้า ใกล้ชิดกับพระเจ้า พระเจ้าให้เรามีวิญญาณแห่งการวินิจฉัย เราจะดู
อาเมน
รู้ว่าใครมาในรูปแบบไหนพระเจ้าจะให้เรามีสติปัญญาในการรับมือ พระเจ้าจะมีให้เรามีสติปัญญาให้เรามีความเข้าใจ รู้ว่าคนนี้มา มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรหรือมาด้วยใจจริงหรือแบบไหนพระเจ้าจะให้เรามีวิญญาณวินิจฉัย และอีกอย่างหนึ่งคือ ให้เรากล้าที่จะปฏิเสธเนาะ ไม่ได้อลุ่มอล่วยกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
อืม อืม ค่ะ
สิ่งที่ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างเงี้ยให้เรากล้าที่จะ
อืม
เด็ดขาดอ่ะกล้าที่จะพูดแบบเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นในการตัดสินใจของเราเหมือนกันบางทีเรา บางทีสิ่งที่ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้ามาล่อลวงเราอ่ะ ให้เรากล้าที่จะตัดสินใจที่เด็ดขาดที่จะ ทำหรือไม่ทำใช่หรือไม่ใช่เงี้ยให้เรากล้าที่ กล้าที่แบบ กล้าที่จะปฏิเสธเพราะว่าเมื่อเราอยู่ในพระเจ้าแน่นอนพระเจ้าจะนำเราในในทางที่ถูกต้องพระเจ้าจะให้เราวินิจฉัยพระเจ้าจะให้เรารู้ว่าอะไรคือคือใช่ไม่ใช่นะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
อาเมน อาเมน แม้ว่าช้าสักหน่อยนะ ก็ให้เราอดทนรอคอย การสร้างวิหารของพระเจ้าตรงนี้ยังไม่เสร็จ ต้องรออีก ก็รอ <laughs> คือเอสราก็ได้อธิบายให้เราเห็นว่า โอเค จะมาช่วยท่านไม่มีส่วนกับเราในการสร้าง เพราะกำลัง มีการกล่าวปฏิเสธกับ คนเหล่านั้นที่พยายามจะแอบแฝงเข้ามาใช่ไหม แม้ว่าสร้างไม่เสร็จก็รอ ก็รอก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่า แผนการของพระเจ้าจะสำเร็จ นะคะ นี่เป็น อ่า เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นใน เอสราบทที่สี่นี้นะคะ เชิญค่ะ ท่านต่อไปค่ะ ขอบคุณพระเจ้า เชิญค่ะเต๋าค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ได้คำว่าให้เราที่จะกล้าปฏิเสธในสิ่งที่พระเจ้า ที่ไม่พระองค์ไม่ทรงพอพระทัยค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้า ขอให้เรายืนหยัดในความเชื่อที่มีต่อพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าก็ในในการทำงานส่วนตัวแล้วก็ต้องวนเวียนอยู่กับรูปเคารพหรืออะไรต่างๆมากมาย ความเชื่อ
อืม
ในเรื่องการ พิธีกรรมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่พระเจ้าก็ทรงให้สติปัญญาที่จะหลีกเลี่ยงได้
ค่ะ
ก็ขอบคุณพระเจ้า เมื่อเรายืนหยัดในความเชื่อว่าเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ คนรอบข้างของเราเขาก็เข้าใจ อย่างที่ที่มาทำงานวันนี้ค่ะ เมื่อเมื่อคืนก็ได้ก็ได้แชร์กับ
อืม
พี่น้องกลุ่มกลุ่มผู้รับใช้คนรุ่นใหม่ไปแล้ว คือว่า
อืม
พอมามาที่วัดกู่แก้วศรีทิศเอ่อมามาวันแรกเราก็ลงมือทำงานเลยกับผอ.กับทีมงานเนาะ เสร็จแล้วทีนี้ เมื่อวานวันที่สองก็มีพระพระรูปหนึ่งเดินมาบอกว่า ต้องต้องจุดธูปก่อนนะถึงจะทำงานได้สำเร็จขอเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ เต่าก็เลยแบบยังไงดี ก็เลยตัดสินใจบอกผอ.ตรงๆว่าผอ.คะเต่าไม่จุดนะคะ ขอบคุณพระเจ้าผอ.ผอ.ชำนาญก็เข้าใจท่านเลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่รู้อะไรอย่างเงี้ยขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณพระเจ้า
ก็ เมื่อเราเมื่อเรายืนหยัดในความเชื่อของเรา พระเจ้าก็จะสำแดงความรักที่ที่พระองค์มีต่อเราที่คนรอบข้างมีต่อเราด้วยแล้วเขาก็จะเข้าใจเราขอบคุณพระเจ้าที่ให้เราหลีกเลี่ยงในสิ่งที่ไม่ใช่ไม่ได้มาจากพระองค์ค่ะ
อาเมน
ก็ให้เรากล้าที่จะปฏิเสธที่จะทำในสิ่ง กล้าปฏิเสธที่จะไม่ทำในสิ่งที่พระเจ้า ไม่พอพระทัยและสิ่งที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
อาเมน อาเมน
อาเมน
ขอบคุณพระเจ้า
เพราะว่าเพราะว่าเราเมื่อเราเข้าไปในที่นั้นเราไม่จำเป็นต้องจุดธูปเพราะว่าเรา อธิษฐานให้พระโลหิตพระเจ้าปกคลุมแล้วก็ปกป้องเราและทีมงานทุกคนเราก็ได้รับชัยชนะแล้วขอบคุณพระเจ้าค่ะ
อาเมน ขอบคุณพระเจ้า
อาเมน
ขอพระเจ้าได้รับเกียรติ อาเมน เพราะว่างานที่เราทำเนี่ย ให้เรารู้ว่าผู้ที่อยู่ในเราเป็นใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลก ในยอห์นบอกอย่างนั้นนะคะ ในหนึ่งยอห์น แล้วก็เมื่อเราก้าวเข้าไปในพื้นที่ต่างๆ ขอพระเจ้าปกป้องทุกคนในทีมงานของเราที่เราทำเพราะหน้าที่ในงานที่เราต้องทำ แต่ว่าขณะที่เราทำเพราะหน้าที่ เราไม่ได้อยู่ภายใต้อิทธิพลของ ของ เทพทั้งหลายที่อยู่ในโลก หรือว่า ผู้ที่อยู่ใน ที่เรามีโอกาสได้เรียนรู้ก็คือเราไม่ได้อยู่ภายใต้อิทธิพลของวิญญาณใดๆที่อยู่ในสวรรค์ชั้นที่สอง นะเรา พระเจ้าผู้อยู่ในเราเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ในโลก เพราะฉะนั้นเมื่อเราก้าวเข้าไปเราไม่ได้จับจ้วง แต่เราเข้าไป เพราะว่าเป็นหน้าที่ที่เราต้องไปทำแต่เราไม่กลัวเพราะว่าพระเจ้าอยู่ในเรา แล้วก็ขอพระเจ้าได้ปกคุมทุกคนที่ไปด้วยกันกับเรา แล้วก็เมื่อเราทำเสร็จแล้วขอพระเจ้า สลัดทั้งหมดที่ที่จะไม่ให้ติดตามเราคนใดคนหนึ่งมา อธิษฐานปกคุมทุกคนในที่ทำงานด้วยกันกับเรา ที่จะไม่กลัว แล้วก็ขอพระเจ้าได้ สำแดงความรักมาให้กับทุกคนที่ไปกับเราที่ทำงานด้วยกันกับเราให้เขาเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ที่พระเจ้าได้ทรง ออยู่กับเราเมื่อเราเป็นผู้ชอบธรรมหนึ่งคนอยู่ในนั้นน่ะพระเจ้าจะดูแลทุกคนเลย นะเมื่อเราอธิษฐานผ่านคำอธิษฐานนี่แหละ
อาเมนอาเมน
นะคะเพราะ ถ้อยคำของพระเจ้าที่ให้กับเราเป็น ถ้อยคำที่ มีฤทธิ์เดช ที่พระองค์ให้สิทธิอำนาจแก่เรา เพราะว่าเมื่อเรากล่าว อนุญาตสิ่งใดในโลกสิ่งนั้นก็ถูกอนุญาตในสวรรค์แต่ถ้าเรากล่าวปฏิเสธ ไม่อนุญาตสิ่งใดในโลกสิ่งนั้นก็ไม่ถูกอนุญาตในสวรรค์ด้วย เพราะฉะนั้นให้เราก้าวเข้าไปเพราะว่าเราเป็นคนชอบธรรมและรักษาชีวิตของเราที่เดินไปกับพระเจ้าอาเมนไหม นะคะ ค่ะขอให้มีอะไรเพิ่ม
อาเมนค่ะ
ค่ะ
ก็สรุปแล้วว่าเมื่อเมื่อวาน คือทีมงานก็ต้องจำเป็นต้องจุดเนาะแต่เราก็เดินเลี่ยงออกมาอีกทางหนึ่งก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะก็เราก็อธิษฐานในช่วงที่เขาจุดธูปให้ให้พระเจ้าปกป้องพระโลหิตพระองค์ปกคลุมทีมงานทุกคนด้วยค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเขา เนื่องจากความกลัวไงคะ เนื่องจากความกลัวมันเลยทำให้เขาเนี่ยต้องทำต้องจุดเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าที่จะให้เราได้รู้ว่าเราไม่ได้ตกอยู่ในความกลัว อาเมน
อาเมน
ค่ะ เชิญค่ะมีท่านต่อไปค่ะ เชิญค่ะปูค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ของหนูก็ เรื่องการสร้างพระวิหารเนาะ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะสำหรับพระวจนะเนาะ ก็ให้เราสร้างพระวิหารไปด้วยกันค่ะ จบค่ะ
อาเมน
อาเมนจ้ะ จบค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะแม่พวงค่ะ
ค่ะก็ขอสวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
อาเมนสวัสดีค่ะมาพร้อมกับไก่ขัน
ก็
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ขอบคุณพระเจ้า
ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าที่เหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา พระเจ้าใส่เข้ามาให้เราเจอปัญหาทุกอย่าง พระเจ้าให้เรา พระเจ้าพร้อมที่จะสอนเราในปัญหาของเรา มาให้เราเนี่ยเข้ามาหาพระเจ้า ไม่ใช่เรามาจะแบบสบายสบายอยากได้เงินก็จะได้เงินไวๆเหมือนไม่ต้องทำงานหนักเนี่ยบางคนจะคิดแบบนี้
<laughs> อืม ค่ะ
บางบางบางคนก็คิดว่าเออมาหาพระเจ้าเนี่ยให้มาขอหวยอะไรอย่างเงี้ยคนบางคนก็คิดไปอย่างนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณพระเจ้า ก็เขายังไม่รู้จักพระเจ้าของเราเพราะว่า พวกเราตามมาตามไปกับพระเจ้าเนี่ยส่วนมากพวกเรานี่ ก็ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาในชีวิตเรามันอะไรก็ไม่ดีเหมือนพระเจ้าของเราพระเจ้าของเรานี่ขอได้ทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าชำระล้างเราเราก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันเพราะว่าพวกเราก็ไม่รู้เมื่อก่อนว่าพระเจ้า เป็นคนยังไงเป็น รูปร่างแบบไหนพวกเราก็ไม่รู้ก็ไม่เข้าใจ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้เรามารู้จักกับพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าให้เราเห็นพระเจ้าจะให้เราแยกแยะคนไหนที่เข้ามาหาเราเขาคิดแบบไหนกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะ
อาเมน
ให้เราดูเขานานๆก็ดีเหมือนกันนะจะได้รู้ว่าเออจิตใจเขาเนี่ยเป็นยังไงอะไรเราก็ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นคนดีเหมือนกัน ก็ให้เรารู้จักใช้ชีวิต อยู่ร่วมกันที่คน ไม่รู้จักพระเจ้าแล้วเหมือนพระเจ้าบอกเราว่ามันพวกต่างด้าวอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
อ่าแล้วก็ให้เขาตามเรามาไม่ใช่เราตามเขาไปอย่างเงี้ยแต่พระเจ้าจะให้เรารู้จักแยกแยะออกไป ใช้ชีวิต
ค่ะ
เขาดูเราเราก็ดูเขา
ค่ะ
จะไม่เหมือนกันก็ขอบคุณพระเจ้าเมื่อวานวันก่อนไปแต่งงานเพื่อนเขาก็บอกว่าเอ้าทุกคนผูกมือผูกแขนใช่ไหมล่ะที่ที่เวลาเขาแต่งงานเนาะเราบอกว่าเออฉันไม่ใช่ฉันไม่ผูกนะได้ฉันก็ไม่เอาอย่า ฉันว่าลูกพระเจ้าฉันจะอธิษฐานให้เอาบนไม้ฉันจะวางมืออธิษฐาน บนมือเธอนี่แหละก็เลยว่าอย่างบอกเขาไปอย่างนี้เขาก็เข้าใจเออใช่ใช่ก็ไม่เป็นไรเขาว่าอย่างนี้ ก็อธิษฐานให้เขาให้เขารู้ว่าเออเราเป็น
อืม
ของพระเจ้าที่พระเจ้าเลือกเรามาเยอะ แล้วเลือกเรามาแล้วก็ให้แยกออกจากเขาอย่างเงี้ยก็ พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าสอนเราทุกวัน ให้เชื่อฟังของเรื่องของพระเจ้า
อาเมน ค่ะ ขอบคุณพระเจ้า พูด พูดจบปั๊บปิดเลยนะ <laughs> ขอบคุณพระเจ้า ค่ะ มีท่านอื่นอีกไหมคะ
ว่าอุ่นอุ่นแกงไว้อาจารย์พอดีแกงมันจะน้ำหมด
<laughs> อ๋อ โอเค
ขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เชิญท่านต่อไปค่ะ มีอีกไหมคะ ขอบคุณพระเจ้า หมดแล้วนะคะเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ พระเจ้าค่ะเราขอบคุณพระองค์สำหรับบทเรียนในวันนี้ที่มาถึงเรา สำหรับการนำเสนอ ที่มาด้วยการเสแสร้งและแกล้งที่จะเข้ามาเป็นพวกเดียวกัน แต่ว่า มีผลประโยชน์ เบื้องหลังที่พยายามที่จะ ต่อต้าน กับการเติบโตขึ้นกับการจำเริญขึ้น ในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าปกป้องเราทั้งหลายขอพระเจ้าช่วยให้เรา รู้ก่อนให้เราเข้าใจก่อนให้เราไว ต่อเสียงของพระเจ้าเพราะว่าพระองค์รอบรู้ทุกสิ่งพระองค์รู้ว่า เราควรจะต้องดำเนินไปอย่างไรในทุกวันเวลา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เปิดเผยให้เรา ได้ช่วยเราด้วยที่เราจะไม่ประมาทกับการดำเนินชีวิต ไม่ได้ตัดสินใจเอง ไม่ได้มองดูเพื่อตัวเองพระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าอยู่กับเราและเรารู้ว่า ไม่ว่าอะไรก็ตาม ที่พยายามจะจับเราไว้ และพยายามจะทำให้ชีวิตของเราได้ออกห่างจากพระเจ้า พระเจ้าข้าขอช่วยเราด้วย พระองค์เจ้า เรารู้ว่า ถ้าเราถ้าเราคิดเองถ้าเราทำเอง หรือถ้าเรา ตัดสินใจสิ่งที่ก้าวเข้ามาผ่านเข้ามาในชีวิตของเราด้วยกำลังของเราเอง พระเจ้าเราอาจจะผิดพลาดได้แต่ขอ วันนี้เรามาร้องต่อพระองค์ด้วยกันขอพระเจ้ายึดชีวิตของเราไว้ยึดเท้าของเราไว้ ที่จะไม่ก้าวพลาดไปจะไม่ลื่นไถลไปจากวิถีของพระเจ้า ยึดความคิดของเราไว้ที่จะเป็นของพระองค์ยึดใจของเราไว้ที่จะผูกพันอยู่กับพระองค์ ที่เราจะฟังเสียง ของพระองค์และเดินตามนั้น ที่เราจะมีชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้าตลอดชีวิตของเรา และขอช่วยเราด้วย ถ้าเราก่อนหน้าเราอาจจะเข้ามาแล้วอาจจะเคยคิดที่เราอยากจะได้ผลประโยชน์ข้าแต่พระเจ้าเราขอพระเจ้ายกโทษและวันนี้เราขอปรับจูนชีวิตของเราที่เราจะไม่มองหาผลประโยชน์ เราจะไม่ไม่มองหาเพื่อที่เราจะเห็นแก่ตัวแล้วก็กอบโกยเอา ผลประโยชน์ จาก คนอื่นจากพี่น้องของเรา ขอพระเจ้าปรับจูนเราที่เราจะมองเห็น ตัวเองเมื่อเรารักพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเรา แล้วก็เราก็จะเห็นแก่แผ่นดินของพระเจ้า และชีวิตของเราจะถูกสร้างขึ้นเรื่อยๆเพื่อชีวิตของเราจะ ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นวิหารที่บริสุทธิ์ที่ถวายแด่พระองค์ เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่มาถึงเราวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรเราทั้งหลายทุกคนที่ดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้า ด้วยใจจริงด้วยความจงรักภักดีด้วยหัวใจที่ปรารถนาพระองค์ ขออวยพรเราทั้งหลายทุกคนที่นี่ ที่เราจะรักพระองค์มากขึ้นและมากขึ้น ขอบพระคุณพระเจ้าขอมอบซึ่งกันและกันกับพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน
อาเมนค่ะ